ทำบัญชีงบหน้าควบคุมยอด จำนวนทหารกองเกินไว้ข้างในปกหน้าบัญชีทหารกองเกินตามผนวกจอจานชอชิงและชอช้างตอนที่สอง หนึ่งจุดสอง คัดรายชื่อจากบัญชีทหารกองเกินแบบสดหนึ่งลงในบัญชีรายชื่อคนที่ลงบัญชีทหารกองเกินแบบสดสองแยกเป็นตำบล แต่ละตำบลควรเรียงเลขที่บ้านหมู่บ้านตามลำดับแล้วส่งไปยังจังหวัดภายในมกราคมทุกปี หนึ่งจุดสาม เมื่อจังหวัดได้รับบัญชีรายชื่อคนที่ลงบัญชีทหารกองเกินแบบสดสองจากอำเภอแล้วให้ตรวจสอบคัดรายชื่อลงในบัญชีรายชื่อทหารกองเกินและทหารกองหนุนประเภทที่สองแบบสดยี่สิบเจ็ดไว้เป็นหลักฐาน และจัดการรวบรวมยอดจำนวนเป็นตำบลและอำเภอโดยทำบัญชีงบหน้าควบคุมยอดจำนวนไว้ที่ปกบัญชีแบบสดยี่สิบเจ็ดแล้วเก็บยอดจำนวนทหารกองเกินดังกล่าวลงในบัญชีทหารกองเกินที่ยังไม่ได้รับการฝึกตพสี่จำนวนสองชุด โดยเก็บไว้เป็นหลักฐานหนึ่งชุดส่งไปยังจังหวัดทหารบกหนึ่งชุดภายในเดือนมีนาคมทุกปี จำนวนทหารกองเกินในบัญชีนี้ให้ลงด้วยดินสอดำเพื่อแก้ไขเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง หนึ่งจุดสี่ ทหารกองเกินตามที่กล่าวในข้อหนึ่งนี้ถ้ามีการรับลงบัญชีทหารกองเกินเพิ่มขึ้นใหม่หรือมีการจำหน่ายขาดจากบัญชีทหารกองเกินด้วยเหตุใดก็ดีเมื่ออำเภอได้เพิ่มหรือจำหน่ายบัญชีของอำเภอแล้วจะต้อง แจ้งให้จังหวัดทราบและเมื่อจังหวัดได้เพิ่มหรือจำหน่ายบัญชีของจังหวัดแล้วต้องแจ้งให้จังหวัดทหารบกทราบภายในวันที่สิบของทุกเดือนโดยใช้บัญชีจำนวนทหารกองเกินซึ่งยังไม่ได้รับการฝึกที่เปลี่ยนแปลงต่อพเจ็ด เพื่อจังหวัดทหารบกจะได้เพิ่มหรือจำหน่ายจำนวนทหารกองเกินไว้ให้ถูกต้องตรงกัน ข้อสอง การควบคุมทหารกองหนุนประเภทที่สอง สองจุดหนึ่ง ทหารกองเกินเมื่อมีอายุครบสามสิบปีบริบูรณ์ซึ่งต้องปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่สองชั้นที่สองแล้วสัสดีอำเภอจะต้องบันทึกปลดย้ายประเภทในบัญชีทหารกองเกินแบบสดหนึ่ง การบันทึกปลดย้ายประเภทนี้ให้คำนวณอายุและบันทึกปลดเป็นกองหนุนชั้นที่สอง สามตามลำดับจนถึงพ้นราชการทหารในคราวเดียวกันด้วย สองจุดสอง ทหารกองเกินซึ่งมีอายุครบกำหนดปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่สองชั้นที่สองตามข้อ สองจุดหนึ่ง สัสดีจังหวัดจะต้องบันทึกปลดในบัญชีรายชื่อทหารกองเกินและทหารกองหนุนประเภทที่สองแบบสดยี่สิบเจ็ด โดยคำนวณอายุปลดย้ายประเภทและบันทึกปลดตามลำดับจนถึงพ้นราชการทหาร และคัดรายชื่อลงในตพสอง ประเภทบัญชีทหารกองหนุน ประเภทที่สอง แยกเป็นตำบลและอำเภอจำนวนสองชุด เก็บไว้เป็นหลักฐานหนึ่งชุด ส่งไปให้จังหวัดทหารบกหนึ่งชุด ภายในเดือนมีนาคมทุกปี สองจุดสาม ทหารกองหนุนประเภทที่สอง ซึ่งได้ คัดรายชื่อในบัญชีตพสอง ตามข้อ สองจุดสอง นี้ เมื่อมีอายุครบปลดย้ายประเภทกองหนุนในชั้นต่อไปเมื่อใด ให้สัสดีจังหวัดและสัสดีจังหวัดทหารบก จัดการแก้ไขชั้นกองหนุนในบัญชีของหน่วยไว้ให้ถูกต้อง และเมื่อครบกำหนดปลดพ้นราชการทหารแล้ว ให้ทำลายบัญชีได้ สองจุดสี่ ทหารกองประจำการที่ปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่สอง ชั้นที่หนึ่ง สัสดีจังหวัดจะต้องคัดรายชื่อลงในบัญชีรายชื่อทหารกองเกินและทหารกองหนุนประเภทที่สอง แบบสรยี่สิบเจ็ด ในชั้นปี ตำบล และอำเภอเดียวกัน กับคัดรายชื่อลงในตพสอง ประเภทบัญชีทหารกองหนุนประเภทที่สอง โดยแยกบัญชีไว้เป็นส่วนหนึ่งต่างหาก เมื่อมีอายุครบ กำหนดปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่สอง ชั้นที่สองแล้ว จึงคัดรายชื่อไปรวมไว้ในบัญชีตพสอง ประเภทบัญชีทหารกองหนุนประเภทที่สอง ในตำบล อำเภอ และกองหนุนประเภทในชั้นปีเดียวกัน ส่วนสัสดีจังหวัดทหารบกก็คงคัดรายชื่อลงในบัญชีตพสอง ประเภทบัญชีทหารกองหนุนประเภทที่สองไว้ โดยแยกบัญชีเป็นส่วนหนึ่งต่างหาก เมื่อมีอายุครบกำหนดเป็นกองหนุนประเภทที่สอง ชั้นที่สอง แล้วจึงปฏิบัติเช่นเดียวกับข้อ สองจุดสอง และข้อ สองจุดสาม สองจุดสอง ก็คือบันทึกปลด ในสรยี่สิบเจ็ด จนถึงพ้นราชการทหาร สองจุดสาม จัดการแก้ไข ชั้นกองหนุนในบัญชีของหน่วยไว้ให้ถูกต้อง ข้อ สาม การควบคุมทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่ง สามจุดหนึ่ง ทหารกองประจำการเมื่อรับราชการ กองประจำการจนครบกำหนดตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารแล้ว ให้ปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่ง สามจุดสอง ทหารกองประจำการผู้ใดปลดเป็นกองหนุนประเภทที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งแล้ว สัสดีจังหวัดทหารบก จะต้องจำหน่ายรายชื่อในทะเบียนทหารกองประจำการ และคัดรายชื่อลงในบัญชีตพสาม ประเภทบัญชีสิบตรีหรือจ่าตรีกองประจำการกองหนุน และพลทหารกองหนุน โดยแยกบัญชีเป็นรุ่นปีที่ปลดและชั้นกองหนุน สังกัดเมื่อเป็นกองหนุนและจังหวัดภูมิลำเนาทหารตามหางว่าวนำปลด แล้วส่งหางว่าวนำปลดไปยังสัสดีจังหวัดภูมิลำเนาทหาร สามจุดสาม เมื่อสัสดีจังหวัดดำเนินการปลดแล้ว ให้คัดรายชื่อลงในบัญชีตพสอง ประเภทบัญชีสิบตรีหรือจ่าตรีกองประจำการกองหนุน และพลทหารกองหนุน โดยแยกเป็นรุ่นปีที่ปลดและชั้นกองหนุน สังกัด เมื่อเป็นกองหนุน อำเภอภูมิลำเนาทหาร เสร็จแล้วแจ้งให้อำเภอทราบ เพื่อจัดการบันทึกบัญชีทหารกองเกินแบบสหนึ่งไว้ให้ตรงกัน สามจุดสี่ ทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งนี้ เมื่ออยู่ในกองหนุนชั้นนั้นจนครบกำหนดปลดย้ายประเภท เป็นกองหนุนชั้นต่อไป ให้สัสดีจังหวัดและสัสดีจังหวัดทหารบก จัดการปลดย้ายประเภทให้ถูกต้อง เมื่อครบกำหนดปลดพ้นราชการทหารแล้วให้ทำลายบัญชีทหารกองหนุนได้ สามจุดห้า ทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งดังกล่าวในข้อสามนี้สำหรับแผนกทหารเรือกองทัพเรือควบคุมแทนจังหวัดทหารบกให้สัสดีจังหวัดติดต่อเกี่ยวกับการควบคุมทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งกับหน่วยซึ่งกองทัพเรือมอบให้เป็นหน้าที่เช่นเดียวกับการติดต่อจังหวัดทหารบก ข้อสี่การจำหน่ายหรือการแก้ไขบัญชีทหารกองหนุน สี่จุดหนึ่ง บัญชีทหารกองหนุนดังกล่าวในข้อสองและข้อสามถ้ามีการจำหน่ายหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างใดหน่วยที่ถือบัญชีทหารกองหนุนดังกล่าวจะต้องติดต่อดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องตรงกันอยู่เสมอ การจำหน่ายหรือแก้ไขนี้อาจจะมีได้หลายกรณีเช่นการจำหน่ายชั่วคราวได้แก่ทหารกองหนุนเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการหรือผ่อนผันไม่เรียกเข้าฝึกวิชาทหารทดลองความพรั่งพร้อมหรือระดมพลหรือการแก้ไขเปลี่ยนแปลงต่างๆและการจำหน่ายขาดจากบัญชีทหารกองหนุนให้ปฏิบัติดังนี้เคยออกข้อสอบนะครับการจำหน่ายชั่วคราวและการจำหน่ายขาดจากบัญชีทหารกองหนุน สี่จุดสอง ทหารกองหนุนที่ได้รับการบรรจุเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการจะต้องหมายเหตุบัญชีทหารกองหนุนตพสองไว้ด้วยดินสอดำว่า รับราชการเป็นนายสิบหรือพลทหารกองประจำการ สังกัดตั้งแต่วันเดือนพศตามคำสั่งที่ลงวันที่หรือได้รับการผ่อนผันก็หมายเหตุว่าผ่อนผันเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านตามเรื่องฉบับที่พศ สี่จุดสาม ทหารกองหนุนซึ่งได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนชื่อตัวชื่อสกุลให้วงเล็บชื่อตัวชื่อสกุลเดิมด้วยหมึกแดงเขียนชื่อตัวหรือชื่อสกุลใหม่ต่อหรือใต้คำเดิมด้วยหมึกดำและหมายเหตุว่าแก้ชื่อตัวชื่อหรือชื่อสกุลตามประกาศหรือแจ้งความที่พศหรือแก้ชื่อตัวชื่อสกุลตามเรื่องฉบับที่พศแล้วแต่กรณี สี่จุดสี่ ทหารกองหนุนตายให้จำหน่ายในช่องบัญชีถ้ามีหรือหมายเหตุด้วยหมึกดำว่าตาย ตามเรื่องฉบับที่พศสำหรับในกรณีอื่นๆให้ปฏิบัติทำนองเดียวกันโดยอนุโลม สี่จุดห้า การบอกจำหน่ายหรือแก้ไขต่างๆ สี่จุดห้าจุดหนึ่ง ถ้าเหตุที่จำหน่ายหรือแก้ไขต่างๆนั้นเกิดขึ้นทางหน่วยทหารให้หน่วยทหารแจ้งต่อจังหวัดทหารบกและจังหวัดทหารบกแจ้งให้สัสดีจังหวัดภูมิลำเนาทหารทราบ เพื่อแจ้งต่อไปยังสัสดีอำเภอจัดการทางบัญชี สี่จุดห้าจุดสอง ถ้าเหตุที่ต้องจำหน่ายหรือแก้ไขต่างๆเกิดขึ้นทางอำเภอหรือจังหวัดให้อำเภอหรือจังหวัดแจ้งต่อกันแล้วให้จังหวัดแจ้งไปยังจังหวัดทหารบกโดยใช้บัญชีจำหน่ายหรือแก้ไขบัญชีทหารกองหนุนตพหกภายในวันที่สิบของทุกเดือน สี่จุดห้าจุดสาม เมื่อหน่วยใดได้รับแจ้งการจำหน่ายหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงตามข้อ สี่จุดห้าจุดหนึ่ง หรือ สี่จุดห้าจุดสอง แล้วให้จัดการจำหน่ายหรือแก้ไขหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับการควบคุมบัญชีทหารกองหนุนไว้ให้ถูกต้อง ข้อห้า การจัดทำบัญชีทหารกองเกินและทหารกองหนุนสัสดีจังหวัดต้องตรวจสอบยอดจำนวนทหารกองเกินและทหารกองหนุนที่มีอยู่ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเพื่อรายงานให้หน่วยเหนือทราบ เจาะจงนะครับ สามสิบเอ็ด มกราคม การจัดทำยอดจำนวนทหารกองเกินและทหารกองหนุนให้ปฏิบัติดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง ทหารกองเกินให้ตรวจนับยอดเป็นชั้นปีทั้ง สิบสอง ชั้นปี ลงในบัญชีจำนวนทหารกองเกินแบบสดยี่สิบสอง ตามผนวกกไก่แยกเป็นอำเภอและแยกเป็นประเภท ได้รับการฝึกแล้วและยังไม่ได้รับการฝึกกับให้ทำบัญชียอดสถิติจำนวนทหารกองเกินแยกเป็นอำเภอและชั้นปีตามผนวกขอไข่ ห้าจุดสอง ทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งให้ตรวจนับยอดจำนวนทหารกองหนุนชั้นที่หนึ่งลงในบัญชีจำนวนทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งแบบสดยี่สิบเอ็ดตามผนวกคอควายเป็นอำเภออำเภอ โดยแยกเหล่าพรรคหรือแผนกสังกัด รุ่นปีที่ปลดและชั้นกองหนุนที่ปลดแผนกทหารบกทหารเรือทหารอากาศและตำรวจ จัดทำแยกแผนกละฉบับสำหรับทหารกองหนุนชั้นที่สอง สามให้ปฏิบัติเช่นเดียวกัน ห้าจุดสาม ทหารกองหนุนประเภทที่สองชั้นที่หนึ่ง ให้ตรวจนับยอดจำนวนลงในบัญชีจำนวนทหารกองหนุนประเภทที่สองแบบสดยี่สิบสามตามผนวกงองูแยกเป็นอำเภออำเภอแยกจำนวนเป็นได้รับการฝึกแล้วและยังไม่รับการฝึก เหล่าหรือแผนกสังกัดและชั้นปี ห้าจุดสี่ ทหารกองหนุนประเภทที่สองชั้นที่สองและสามให้ปฏิบัติเช่นเดียวกับบัญชีทหารกองหนุนประเภทที่สองชั้นที่หนึ่งตามข้อ ห้าจุดสาม ห้าจุดห้า เมื่อได้จัดทำบัญชีจำนวนทหารกองหนุนตามข้อ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม และ ห้าจุดสี่ แล้วให้จัดทำบัญชีตารางสถิติจำนวนทหารกองหนุนรวมทั้งจังหวัดแยกเป็นแผนกทหารบกทหารอากาศทหารเรือและตำรวจ ห้าจุดหก บัญชีจำนวนทหารกองเกินบัญชีตารางสถิติจำนวนทหารกองเกินบัญชีจำนวนทหารกองหนุนและบัญชีตารางสถิติจำนวนทหารกองหนุนตามข้อ ห้าจุดหนึ่ง ถึงข้อ ห้าจุดห้า นี้ สัสดีจังหวัดจะต้องรวบรวมเสนอไปยังฝ่ายการสัสดีมณฑลทหารบกหรือฝ่ายการสัสดีจังหวัดทหารบกซึ่งขึ้นตรงต่อกองทัพภาคภายในเดือนเมษายนทุกปี ห้าจุดเจ็ด ให้ฝ่ายการสัสดีมณฑลทหารบกหรือฝ่ายการสัสดีจังหวัดทหารบกซึ่งขึ้นตรงต่อกองทัพภาคตรวจสอบรวบรวมบัญชีจำนวนทหารกองเกินบัญชีตารางสถิติจำนวนทหารกองเกินบัญชีจำนวนทหารกองหนุนและบัญชีตารางสถิติจำนวนทหารกองหนุนซึ่งจังหวัดส่งมาตามข้อ ห้าจุดหก แยกเป็นแผนกทหารบกทหารอากาศทหารเรือและตำรวจ รวมทั้งมณฑลทหารบกหรือจังหวัดทหารบกซึ่งขึ้นตรงต่อกองทัพภาคสำหรับบัญชีตารางสถิติ จำนวนทหารกองหนุนนั้นให้แยกเป็นจังหวัดทหารบกตามผนวกจอจานเสนอตามสายการบังคับบัญชาจนถึงกองทัพบกภายในเดือน พฤษภาคมทุกปี ห้าจุดแปด ให้จังหวัดทหารบกดำเนินการตรวจสอบและจัดทำบัญชียอดจำนวนทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งชั้นที่หนึ่ง สอง สามซึ่งมียอดจำนวนทั้งจังหวัดทหารบกทั้งหมด โดยแยกเป็นรุ่นปีที่ปลดและชั้นกองหนุนชั้นละสองฉบับเสนอตามสายการบังคับบัญชาจนถึงกองทัพบก วงเล็บหน่วยบัญชาการกำลังสำรองภายในเดือนมีนาคมทุกปี ห้าจุดเก้า ก่อนจัดทำบัญชียอดจำนวนทหารประเภทต่างๆส่งหน่วยเหนือให้สัสดีจังหวัดทหารบกและสัสดีจังหวัดดำเนินการตรวจสอบยอดจำนวนในบัญชีให้ตรงกันเสียก่อน ข้อ หก การตรวจสอบสภาพทหารกองหนุน หกจุดหนึ่ง หน่วยที่รับผิดชอบในการทำบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนมีดังนี้ หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ทหารกองหนุนที่สังกัดกองทัพบกได้แก่ หนึ่ง จังหวัดทหารบก สอง แผนกสัสดีจังหวัด สาม หน่วยสัสดีอำเภอ หกจุดสอง หน่วยที่รับผิดชอบจะต้องตรวจสอบแก้ไขเพิ่มเติมและจำหน่ายบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนให้เป็นการถูกต้องอยู่เสมอ หกจุดสาม จังหวัดทหารบกปฏิบัติดังนี้ หกจุดสามจุดหนึ่ง ในเดือนมกราคมทุกปีให้เจ้าหน้าที่คัดรายชื่อนายทหารสัญญาบัตรกองหนุนนายทหารประทวนกองหนุนเฉพาะกองหนุนประเภทที่หนึ่งชั้นที่หนึ่ง สอง และสิบตรีกองประจำการกองหนุนเฉพาะกองหนุนประเภทที่หนึ่งชั้นที่หนึ่ง พลทหารกองหนุนเฉพาะกองหนุนประเภทที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งที่จะทำการตรวจสอบลงในบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุน หกจุดสามจุดสอง บัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนนั้นให้แยกบัญชีเป็นสี่ประเภทดังนี้ หนึ่ง นายทหารสัญญาบัตรกองหนุน สอง นายทหารประทวนกองหนุน สาม สิบตรีกองประจำการกองหนุน สี่ พลทหารกองหนุน หกจุดสามจุดสาม ให้ส่งบัญชีตามข้อ หกจุดสามจุดสอง ไปยังแผนกสัสดีจังหวัดที่ทหารกองหนุนมีภูมิลำเนาทหารประเภทละสามชุดโดยไม่ชักช้า หกจุดสามจุดสี่ เมื่อได้รับสำเนาบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนชุดที่ดำเนินการแล้วกลับคืนมาให้เก็บไว้เป็นหลักฐานของจังหวัดทหารบกและตรวจสอบแก้ไขให้ตรงกันกับบัญชีชุดของแผนกสัสดีจังหวัดด้วย หกจุดสี่ กรมกำลังพลทหารเรือ กรมกำลังพลทหารอากาศปฏิบัติดังนี้ หกจุดสี่จุดหนึ่ง ในเดือนมกราคมให้เจ้าหน้าที่คัดรายชื่อนายทหารสัญญาบัตรกองหนุนและนายทหารประทวนกองหนุนจ่าตรีจ่าอากาศตรีวงเล็บกองประจำการกองหนุนพลทหารกองหนุนที่จะทำการตรวจสอบสภาพลงในบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุน หกจุดสี่จุดสอง บัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนนั้นให้แยกบัญชีทำนองเดียวกับข้อ หกจุดสามจุดสอง หกจุดสี่จุดสาม การส่งบัญชีให้ปฏิบัติเช่นเดียวกับข้อ หกจุดสามจุดสาม หกจุดสี่จุดสี่ เมื่อได้รับสำเนาบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนชุดที่ดำเนินการแล้วกลับคืนมาให้เก็บไว้เป็นหลักฐานของกรมกำลังพลทหารเรือหรือกรมกำลังพลทหารอากาศและต้องตรวจสอบแก้ไขให้ตรงกันกับชุดของแผนกสัสดีจังหวัดด้วย หกจุดห้า แผนกสัสดีจังหวัดปฏิบัติดังนี้ หกจุดห้าจุดหนึ่ง เมื่อได้รับบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนจากจังหวัดทหารบกกรมกำลังพลทหารเรือกรมกำลังพลทหารอากาศแล้วให้ตรวจสอบรายชื่อรายการต่างๆให้ตรงกับบัญชีทหารกองหนุนของแผนกสัสดีจังหวัดหากมีรายการใดคลาดเคลื่อนไม่ถูกต้องให้แก้ไขบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนเสียให้ถูกต้องแล้วแจ้งให้หน่วยที่เกี่ยวข้องทราบ หกจุดห้าจุดสอง บัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุน ซึ่งได้รับจากจังหวัดทหารบก กรมกำลังพลทหารเรือ กรมกำลังพลทหารอากาศ หน่วยละสามชุดนั้น ให้เก็บไว้เป็นหลักฐานสำหรับตรวจสอบของแผนกสัสดีจังหวัดหนึ่งชุด ส่วนที่เหลือให้ส่งไปยังหน่วยสัสดีอำเภอหน่วยละสองชุด หกจุดห้าจุดสาม เมื่อหน่วยสัสดีอำเภอส่งบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนที่ได้คัดลอกแก้ไขแล้ว กลับคืนมายังแผนกสัสดีจังหวัด ให้คัดลอกรายการตรวจสอบสภาพลงในบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุน ชุดของแผนกสัสดีจังหวัดให้ถูกต้องตรงกัน แล้วให้รีบส่งบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนชุดที่ได้รับจากหน่วยสัสดีอำเภอไปให้จังหวัดทหารบก กรมกำลังพลทหารเรือ กรมกำลังพลทหารอากาศ แล้วแต่กรณีโดยไม่ชักช้า หกจุดห้าจุดสี่ เมื่อมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงรายการอย่างใดในบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุน ให้แจ้งให้หน่วยที่เกี่ยวข้องทราบ เพื่อแก้ไขบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนให้ถูกต้องตรงกันด้วย หกจุดหก หน่วยสัสดีอำเภอปฏิบัติดังนี้ หกจุดหกจุดหนึ่ง เมื่อได้รับบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนจากแผนกสัสดีจังหวัดแล้ว ให้เก็บบัญชีไว้ที่หน่วยสัสดีอำเภอหนึ่งชุด ส่วนอีกหนึ่งชุดให้แยกบัญชีออกเป็นตำบลตำบล ตำบลใดอยู่นอกเขตเทศบาล มอบให้กำนันรับไปดำเนินการตรวจสอบลงรายการในบัญชี ส่วนตำบลที่อยู่ในเขตเทศบาล มอบให้นายกเทศมนตรีเป็นผู้ดำเนินการ สำหรับผู้ที่อยู่ในเขตท้องถิ่นที่อำเภอชั้นในซึ่งไม่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านและนายกเทศมนตรีดำเนินการไม่สะดวก ให้นายอำเภอมีหนังสือขอความร่วมมือตำรวจท้องที่เป็นผู้ดำเนินการ หรือส่งหนังสือถึงเจ้าตัวกับให้สัสดีอำเภอจัดการประกาศให้ทหารกองหนุนภายในเขตท้องที่ของตนมารายงานตัว เพื่อกรอกข้อความลงในบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนตามผนกชอชิง หกจุดหกจุดสอง ให้ชี้แจงแนะนำวิธีการกรอกข้อความตามคำอธิบายวิธีเขียนบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนให้กำนัน นายกเทศมนตรีหรือเจ้าที่ตำรวจท้องที่เข้าใจ และขอความร่วมมือให้ปฏิบัติให้ถูกต้องด้วย หกจุดหกจุดสาม เมื่อได้รับบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนจากกำนัน นายกเทศมนตรีหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่แล้ว ให้คัดลอกแก้ไขรายการตรวจสอบสภาพลงในบัญชีตรวจสอบสภาพกองหนุนที่หน่วยสัสดีอำเภอเก็บไว้ โดยให้สัสดีอำเภอลงชื่อรับรองว่าได้ตรวจถูกต้องแล้ว และให้รีบส่งชุดที่คัดลอกแก้ไขไปให้แผนกสัสดีจังหวัดโดยไม่ชักช้า ส่วนบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนชุดที่กำนัน นายกเทศมนตรี หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ส่งคืนมานั้น ให้เก็บไว้เป็นหลักฐานของหน่วยสัสดีอำเภอ หกจุดหกจุดสี่ เมื่อมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างใด ให้สัสดีอำเภอแก้ไขบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนชุดของหน่วยสัสดีอำเภอ แล้วให้แจ้งแผนกสัสดีจังหวัดเพื่อแก้ไขให้ถูกต้องตรงกันด้วย หกจุดเจ็ด การตรวจสภาพทหารกองหนุนให้ปฏิบัติดังนี้ หกจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ทหารกองหนุนที่สังกัดกองทัพบกให้กระทำปีละหนึ่งครั้ง ภายในเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนทุกปี หากมีความจำเป็นจะต้องทำการตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนนอกเหนือไปจากที่กำหนดนี้ในท้องที่ใดให้ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกดำเนินการได้ หกจุดเจ็ดจุดสอง ทหารกองหนุนที่สังกัดกองทัพเรือหรือกองทัพอากาศให้กระทำตามที่แต่ละกองทัพต้องการปกติให้กระทำในเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนเช่นเดียวกัน หากมีความจำเป็นจะต้องทำการตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนนอกเหนือไปจากที่กำหนดนี้ในท้องที่ใดให้เจ้ากรมกำลังพลทหารเรือหรือเจ้ากรมกำลังพลทหารอากาศดำเนินการได้โดยส่งบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนไปให้แผนกสัสดีจังหวัดดำเนินการตามในตามในแห่งข้อ หกจุดห้า หกจุดแปด เมื่อได้ดำเนินการตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนไว้ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทุกหน่วยทำลายบัญชีตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนซึ่งมีอยู่เดิมนั้นตามระเบียบงานสารบรรณ หกจุดเก้า ให้สัสดีจังหวัดสัสดีอำเภอออกไปแนะนำการตรวจสอบสภาพทหารกองหนุนในเขตพื้นที่ ได้ตามความเหมาะสม